สวัสดี ประเทศชาติต้องระกำ <coughs> ถูกทำป่วน ทุกระบบเลยเซซวน ชวนปวดหัว แม้กฎหมายบ้านเมืองก็ไม่กลัว <coughs> คนทำชั่วแล้วได้ดีมันยังไง เพราะตัณหาความอยากยากเกินแก้ ทุกปัญหามันเลยแย่แก้ไม่ได้ โลภอยากมีอยากได้เอาตามใจ ปล่อยตัณหามันพาไปไร้ทิศทาง ยามกฎกรรมที่ทำไว้ <coughs> ไม่ปรากฏ ย่อมงดงามสวยสดใสสว่าง โลภโกรธหลงลากจูงไปไม่ปล่อยวาง ผลสุดท้ายปลายทางวางไม่เป็น <coughs> เมื่ออยู่สูงยิ่งมองสูงยิ่งไกลกว้าง ก็ยิ่งว้างห่างไกลจนไม่เห็น ยิ่งมีมากยิ่งยุ่งยากทุกข์ลำเค็ญ ยิ่งอยากเด่นยิ่งมากเรื่องยิ่งเปลืองตัว สูงสุดเมื่อต้องคืนสู่สามัญ ถึงวันนั้นเมื่อไรความโฉดชั่ว ผมแห่งกรรมที่กระทำกระหน่ำรัว จะปรากฏแจกแจงทั่วทุกช่องทาง เมื่อขึ้นได้ต้องลงเป็นและเล่นถูก จะไม่หลงครองลูกให้เขวขวาง รู้ตระหนักมีสติ รู้ปล่อยวาง จะสุขบ้างทุกข์บ้างให้ช่างมันครูเล็กลำปางวรกรออนไลน์ <coughs> ถ้าเราไม่เป็นทุกข์กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเรา ก็ไม่มีใคร หรืออะไรอีกแล้วในโลกนี้ ที่จะมาทำให้เราเป็นทุกข์ได้ คนที่ทำให้เราเป็นทุกข์ได้ก็เพียงตัวของเราเองเท่านั้น เวลาไม่ได้ช่วยทำให้ลืม แต่ช่วยทำให้เราเข้าใจอะไรมากขึ้นนะครับ